ชื่อเกมว่า Medium หรือเราตั้งชื่อไทยกันว่ารู้หน้าต้องรู้ใจ
แต่หน้าใสต้องงานรถโพเซครับผม
เกมนก
กูเบื่อไอ้เหี้ยนี่อยู่ ขอสมาธิ
แจก จับเวลายัง
เนี่ยทำไม
เรื่องเล่าเช้านี้ อะไรกับอะไรนะ
กูบอกหนังสือพี่
มึงไม่ต้องพูดมึงอยู่เฉยๆ
เอาก็ผมคุยกับคุณไงผมไม่ได้คุยกับเขา
อ่ามันอยู่เฉยๆ หมดเวลายัง มึงเลือกคำนี้ทำไมวะ
มึงรู้ไหม
โอ้โห
พอเข้าใจอยู่
หนึ่งสองสาม
เอี่ยวคนเดียวมึงเล่นได้เหรอเล่นเบสไปตีกลองไปเหรอ
Rhythm section ไง
เริ่ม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 ไปๆนะ
สวัสดีครับทุกคน Tattoo Colour TV กับเกมของเรา
มาครบทีมแต่งตัวครบด้วย
หันมามองผมแปลกๆกันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่
<laughs> ไม่ชินเหรอ
ผมดิผมดีใจ
อ๋อดีใจ
ดีใจผมดีใจที่มีเพื่อนอยู่ตรงนี้
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวนะข้างในเสื้อสีขาวเสื้อสีขาวเสื้อสีขาวเออเสื้อสีขาว
อ๋อ
อ่ะ
อ้าวอะไรไม่เข้าพวก
อ่ะ โอเค อ่ะ
จับดีกว่า
แอะแอะ
อ่า
เกมต้องห้ามของเราวันนี้ครับใครที่ใส่เสื้อผิดสีมาออกจากวงไปเลย
เชิญครับ
เอ๊บาย
ไอสัตว์มาขาวกันหมดเลย
แต่มันก็มีธีมฟ้าเพราะว่าธีมฟ้าเพราะวันนี้ลูกค้าเข้านะฮะลาวรถโพเซครับผม
เออ
ช่องที่ดีมักจะมีลูกค้าดีๆเข้าเสมอ
และวันที่ลูกค้าเข้าก็เป็นวันที่มากันห้าคน
เนี่ยนะ
ครบด้วย
ห้าสหายสายฮานะฮะ
ซึ่งลูกค้าเขา request มาเลยว่าขอครบวง
เออต้องห้าคนเย้
ใช่
ลารถโพเซ่จงเจริญ
วันนี้คุณนำเสนอเกมใหม่เกมอะไรคุณรัฐ
คือจริงๆแล้วเกมเนี้ยดั้งเดิมมันเป็นบอร์ดเกมคราวนี้คือเราไม่ได้ใช้กติกาทั้งหมดของเกมมาเราใช้แก่นของนั้นของตัวเกมมานะครับชื่อเกมว่า
อืม
Medium หรือเราตั้งชื่อไทยกันว่ารู้หน้าต้องรู้ใจ
แต่หน้าใสต้องงานรถโพเซครับผม
โอเคเกมเนี้ยจะเล่นจับคู่กันทุกคนก็จะได้เลือกคำมาหนึ่งคำ
สมมติว่าสีคำว่าสีแดงคุณรัฐได้คำว่าสีเขียวแล้วก็ต้องมีเวลาหนึ่งนาทีในการคิด
หนึ่งนาทีอ่ะสมมติหนึ่งนาทีแล้วตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามสี
อ่า
ไฟแดง
ม่วงอ่าอันเนี้ยคือไม่ตรงกัน
ว้า
ดูนะผมกับกับอ่ะ
อ่า
อันนี้เอาตรงกันนะ
สมมติใช้เอาให้ตรงกัน
อ่า อ่าผมมือกลอง
อ่ะแทททู
อ่าหนึ่งสองสามเดียว
หนึ่งสองสาม
อ่าถูกอันนี้ตรงกัน
อ่า
อ่า
อันนี้ให้สิบคะแนนเลยนะ
ไม่ใช่แค่สามไม่แค่สาม
อ๋อโอเคโอเคสาม
เลขสามเลขสาม
แต่ว่าถ้าเกิดทายไม่ถูกรอบแรกรอบที่สองจะเป็นคำที่พูดออกมาถูกไหม
ถูกต้อง
ก็เป็นหาคำตรงกลางระหว่างคำที่พูดออกมา
อ่า
ระหว่างหนึ่งนาทีเนี่ยพวกพวกเราที่เป็นแบบสามคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์ได้
วิจารณ์ปั่นประสาทได้
วิธีการนับคะแนนก็คือว่า
อ่า
ทายถูกตั้งแต่รอบแรกได้สามคะแนน
อ่า
รอบสองเหลือสองรอบหนึ่งเหลือหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกเลยไม่รู้ใจกันเลยก็โดนสิวไปหนึ่งเม็ด
อ่า
อ๋อมีแต้มสิวให้ด้วยบทลงโทษ
เดี๋ยวมีสิวด้วย
อ่า
ก็คือเล่นกันเจอกันหมดนะ
เจอกันทุกคน
เดี๋ยวเราจะจับคู่เจอกันหมดคู่แรกคุณเอี่ยวกับผม
อ่า
ครับผม
อ่า
ได้
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันครับกับเกมของเรา
โอเคนะ อ่า
ต้องการตรงนี้
โอเคครับก่อนที่จะเริ่มเล่นนะฮะเราทำการ์ดกันมาแล้วมีความเป็นไปได้
เป็นคำแบบแทททูแทททูคำแบบชาวนัวที่ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว
อ่า มีความเป็นไปได้ว่าจะถูกไม่ถูกก็เลือกกันเอาเองเพราะฉะนั้นเชิญเลือกครับ
อ่า
เดี๋ยวพอนับถอยหลังนะครับ คุณก็โชว์คำปุ๊บเราจะเริ่มจับเวลาหนึ่งนาที
คู่แรกพี่เดี่ยวพี่ตรงห้าสี่สามสองเปิดกันครับ
เรียนเอี่ยวเอา
โอ้ยสบายเลยสบายเลยผมว่า
เฮ้ย
จับเวลาหนึ่งนาทีครับ
ผม
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าผมรู้สึกว่าก่อนที่จะถ่ายเนี่ยเขามีการพูดถึงเรื่องงานศึกษาอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยดูหน้าเขามั่นใจกันหมดเลยนะ
ไป
เฮ้ยโอเค
ไม่ได้
ไม่มึงพูดพูด
จะมีสิ่งไหนที่ทำให้ผมกับตรงแบบ
เอ้ยห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
คิดไม่ตรงกันหรือเปล่าวะ
ไม่พูดได้แต่พูดกับพวกผมอย่าพูดกันเอง
ใช่ผมผมพูดกับพวกคุณไง
อ่า
เอาง่ายๆให้รู้นะว่าพูดให้ชื่อให้ถูกวงแล้วกัน
ผมก็เราก็ไม่รู้
อืม ไม่ฟัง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 
เป็นเรื่อง
จริงๆจริงๆคือทางทางเนี้ยทางคนดูเนี่ยก็จะปั่นให้เป๋หรือจะช่วยแล้วก็ไม่รู้
อ่า อ่า
ผมไม่เป๋
คนไหนพร้อมแล้วบอกครับ
พร้อมครับ
พร้อมพร้อมใช่ไหม
หมดเวลานะครับ
พร้อมครับ
พูดคำที่ตรงกลางออกมานะครับ
พูดพร้อมกันนะ
ห้าสี่สามสองไปครับ
มหาลัย
กลอง
วิศวะ
ไอ้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพูดว่าอะไรนะ
วิศวะ
วิศวะกับกลอง
เอาแล้ว
เอาละฮะ
มึงก็รู้ว่ากูเรียนวิศวะ
มึงตีกลองไง
อันนี้ไม่ได้ใช้คำว่าตีไงอันนี้คำว่าเรียน
เกม ท่านผู้ชมครับ
มึงก็ไปสอนมาสอนอะไร
ท่านผู้ชมครับ เกม
ก็มันไม่ใช่ว่าสอนไง
เออ
คราวนี้เขาว่าอะไรกับอะไรนะ
กลองวิศวะเอ้ย
จะเป็นใครนะที่เชื่อมตรงกลางตรงนั้น
กลองกับวิศวะมันก็มีอยู่สอง
วิศวกรรมกัน
โอเค
มันมีอยู่สองคนนะ
ผมได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วเหรอเอาได้ยังอ่ะ
ใช่
เงียบเลยเงียบเลยกำลัง
เอาเลยเกมเกมเร็วเลย
ผมได้แล้ว
เลย
เกมเร็วเลย
อ่ามา
เอ้ย
เฮ้ยพร้อมอ่ะเอาอ่ะ
เอานะ
ห้าสี่สามสองไปครับ
พี่เอม
เอมเสลอเย้
เอมเสลอ
ทำกูใส่
ใช่
สองคนนี้ได้คนละสองคะแนนเลยครับผม
เย้
ไอ้ไม่จับ
ไม่เมื่อกี้ต้องแอบ
คู่ต่อไปคือพี่รัฐกับพี่จั๊มครับผม
อ่า
เอาแล้วคู่เพื่อน
แล้ว
โอ้ย
เก็บนะเก็บนะ
โอ้ยสนุกเลยเนี่ยกูบอกเลยโอเคคุณรักคุณจำ
ได้ก็เหรอ
เลือกไปแล้ว
โอ้ยเลือกเร็วซะด้วย
มา
ห้าสี่สามสองเปิดครับ กีตาร์กับนอน
กีตาร์
พิซซ่า
โอ้ย
นี่นี่แต่ว่านี่เขาเลือกคำที่แบบระบุตัวตนของสองคนนี้เลยนะ
ใช่
อันนี้ระบุตัวนี้ไอ้ตัวนี้ระบุตัวนี้
ไม่ ไม่อันนี้
มันแค่ไม่เป็นดั่งฝันแค่นั้นเอง
กีตาร์นอนอยู่เราคิดถึงกล่องกีตาร์ไงกล่องกีตาร์
เออเออมัน มันอยู่บนเตียงถูกไหม
ไม่ ผมคิดผมคิดถึงพรมด้วยซ้ำวางอยู่พื้นแล้วอยู่พรม
อ๋อ
อ๋อมัน
กีตาร์
กีตาร์นอน
นอนอยู่มันนอนอยู่
นอนนอน ใช่
เออ
เออ
อ่ะผมเลือกแล้ว
ตัวเงี้ยเออพี่เสกอะไรเงี้ยว่าไป
อ๋อ
มา
นอนเพลงนอน fucking hero
มาหมดเวลาครับหนึ่งสองสาม
พร้อมแล้วนะ
Tattoo Colour
รัฐ Tattoo Colour
โอ
เออ้
ยเหลือมันนิดเดียว
ของ
อันนี้วงอันนี้มือกีตาร์
ของจำชื่อวงอันนี้สมาชิก
ไม่แต่ว่า มันก็ประหลาดมากนะตรงที่ว่าเขามาเชื่อมคำว่า Tattoo Colour ได้อะ
ก็ต่อไปก็คือ
อ่ะ
Tattoo Colour
กับรัฐ Tattoo
กับ Tattoo Colour
เอ
Colour
อ
ตรงกลางคือไอ้ง่าย
จำอะไรไหม
โอ้ยโอ้โห
เออมันแบบดันดันใกล้กันเกินไปอ่ะ
เพราะว่า Tattoo Colour เนี่ยก็เป็นคนที่ต้องทำแบบว่าเอ่อ
อ่า
ภารกิจหลายอย่าง
ทำ มือกีตาร์ด้วย
กูเบื่อไอ้เหี้ยนี่อยู่
แต่งเพลง
ขอสมาธิ
แดก
นี่จับ
แดก
เงียบได้ไหม
เวลายัง
อันนี้เก็บให้
ผมได้แล้ว
จับเวลาเลย
แดกเหล้า
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วมันไม่ยาก
แดกเหล้า
กูรู้เลยว่าน่าจะเป็นนั้นแหละแต่กูเลยต้องรีบ
เลยนะรัฐ
กูน่าจะเป็นคำว่า
พาไป
มึงได้แล้วเหรอวะ
ได้แล้วดิ
มันมันมันอยู่ที่ว่าการ
พี่ลุงหรือเปล่าพี่ลุง
ไม่ระวัง
อ่าเฮ้ยเราจะถูกกันเลิกควรจะนอนก่อน
เออ กินกินข้าวหน่อย
สิ่งที่เขาพูดบ่อยๆว่ามึงควรพักผ่อนเยอะๆ อาจจะเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นตับแข็ง
เกมปวด
ทำไมพวกมึงพูดเก่งจังวะ โอเคมา
เล่นคอนเสิร์ตเล่น
อ่ะ
เออ
คอนเสิร์ต
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
รักแรกพบรักแรกพบ
ของกูนะเพลงแต่งเพลงอะไรเงี้ย
เออเหมือนกันกูคิดอย่างนี้เหมือนกันใช่ใช่
มึงมึงแต่งเพลงใช่ไหม
เมื่อกี้กระซิบแต่งเพลง
เฮียรักแรกพบมาไงสัสโคตรเท่
โอเค
โคตรเท่
คุณรัฐกับคุณจั๊มตอบเหมือนกันในรอบที่สองเอาไปคนละสองคะแนน
โอ้
เย้
อ่ะต่อไปฮะใครฮะ
อ่ะคู่ต่อไปครับ
ไปพี่ดิมกับพี่เอี่ยว
เราต้องรู้ใจกันดิม
รอบนี้รอบนี้เราเพาะ
เรารู้อยู่แล้วเอี่ยวเพื่อน
หนึ่งสองสาม
สยาม
กับข่าว
ข่าว
เฮ้ยไม่ได้ไกลกันนะนะ
ไม่มันอาจจะหมายถึงข้าวหอมมะลิหรือเปล่าก็ข้าวสยาม
ข่าวสยาม
ข้าวสยามไงข้าวของประเทศไทยอาจจะหมายถึง
มันก็มีถึงเรื่องของอ่าข่าวประจำวัน
อ่า
อ่าสรยุทธ์หรือเปล่า
อ่า อ่า
สรยุทธ์
มีทั้งข่าวแบบข่าวออนไลน์
อ่า อ่
อ่า
ข่าว
า
รู้ป่ะกูกูไม่ได้ฟังพวกมึงพูดเลย
สิ่งพิมพ์ต่างๆพร้อม
อ่า
โทษไหมครับ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมมานานแล้ว
เฮ้ยพร้อม
โอเคผมพร้อม
เฮ้ยพร้อมก็พร้อมแล้ว
อ่า
เฮ้ยพร้อมเออเหรอเหรอ
เฮ้ย
หนึ่ง สองสาม
สรยุทธ์
หนังสือพิมพ์ ก็ถือมันหมดเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
ก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดไม่
ได้ โอเค
อ่ะ
น่าเกลียด
ต่อไป
หนังสือพิมพ์กับสรยุทธ์มาโอ้มันก็ใกล้เคียงกันนะ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาอ่านข่าวแล้วก็เห็นหลายๆครั้งที่คุณสรยุทธ์นำหนังสือพิมพ์มาอ่าน
เพราะ เอาหนังสือพิมพ์มา
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับน้องไบร์ท
เฮ้ยผมชอบที่คุณพูดเรื่องเขาอ่านหนังสือพิมพ์เออผมชอบผม
สารพิษ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ชอบตรงนี้ อ้าวไม่
ไปครับ
ผมชอบไงก็ก็มีสอนเรื่องหนังสือพิมพ์ถูกไหมอ่ะผมก็บอกว่าผมชอบที่เขาอ่านหนังสือพิมพ์
บางบางคนเข้าใจว่า
ผมไม่ได้คุยกับเขาถูกไหมผมคุยอย่างนี้ได้ถูกไหมเออ
เฮ้ยผมพร้อมกันแล้วเหรอ
พร้อมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พอแล้ว
อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม
เรื่องเล่าเช้านี้
อะไรกับอะไรนะ
กูบอกหนังสือพิมพ์
กรีดระบายมันออกมา
ไทยรัฐ
กับ
เรื่องเล่าเช้านี้
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเหรอ
อันนี้ชอบชอบดวงไหน ชอบดวงไหนนะ
ได้ทุกดวง
คำที่พูดไม่
อ๋อ
ดวงไบค์ครับ
ได้แล้วก็คือคำว่า
ไทยรัฐ
สยามข่าว
อ่า
สรยุทธ์หนังสือพิมพ์ไม่ได้แล้ว
อ่า
อ่าเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรใช่ไหมล่ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบทสนทนา
เออพวกนี้เขาเรียกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า
มึงไม่ต้องพูดมึงอยู่เฉย
เอาก็ผมคุยกับคุณไงผมไม่ได้คุยกับเขา
อ่ามันอยู่เฉย
ๆไม่คุยด้วย
เอาละเอาเอาได้ละเอาละพอละพอละผมว่าคุณเดี่ยวรู้แล้วหน้าตาคุณเดี่ยวออกแววแล้ว
ก็เป็นได้ก็ได้
ๆอ่า
คำนี้อย่าให้กูผิดหวัง
พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
รายการข่าว
สื่อมวลชนรายการข่าว
สื่อมวลชนในการข่าวใกล้เคียงกันมากแต่ไม่ถูกครับ
เอ้
ติดสิวเลย
ย
คุณต้องการแบบไหนครับ
เอาหัวช้าง นี่ใช่ไหมแบบได้ปะ
ตากุ้งยิง
มาคู่ต่อไปใครแขนหรือเปล่า
พี่ตรงพี่รัฐเย็ดเค
มาเปลี่ยนที่เลย
ตลาดก่อน
พร้อมนะครับตอนนี้ทุกคนมีคำในมือนะครับสาม
อ่า
สอง หนึ่งเปิดครับ
เอกมัย
สนุกกับเอกมัย
สนุก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาไว้เอาไว้มีความ
ใจเปล่า
แน่นอน
ไม่มันมี
จับเวลาครับ
โอ้โห
ทำเพลงที่ small room อะสนุก
ซอยสิบซอยสิบเราเราอยู่กันมา
เออโอ้โหแต่ว่าร้านมันเยอะแยะ
ใช่
เราไปซื้อเวลาเขาใช้เราไปซื้อซื้อของ
เอาเอาเลย
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ย
กูว่าคิดเหมือนกัน
เชิญครับ
เฮ้ยกูอยาก
สาม สองหนึ่ง
Small room
อะไรนะ
เมื่อกี้รัดอะไรนะ
วาย ห้าสิบ
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับมี
สนุกเลยตอนเนี้ย
วาย ห้าสิบ กับ Small Room ครับในรอบสองคุณนัทคุณตรงจะต้อง
อะไรที่มันอยู่อะไรที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างไวฟิฟตี้กับ Small room ใช่ไหมครับ
เฮ้ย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 
แล้วก็ใช่เกมมันชื่อมีเดียม
ว่าถนน
มันมีเนี่ยมันมีซันติก้าอีก
ใช่
ซันติก้านั่งเล่นโอ้ยเยอะเลย
ใช่ เออเยอะมาก
มันมีหลายร้าน
ระหว่างทางเอาดีไม่ดีเราไปแวะกินไอ้วัฒนาพาณิชย์อีกนะมันมี
เออเออโหย
ช่วงนั้นมันมีเยอะนะ
มามา
พร้อมแล้วครับคุณตรงคุณนัทครับสาม
คิดออกแล้วเหรอ
บอก
สองหนึ่งตอบครับ
วัฒนาพาณิชย์
อะไรนะ
นั่งเล่น
นั่งเล่นวัฒนาพาณิชย์
วัฒนาพาณิชย์ไง
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับค่อยๆขยับเข้ามาครับ
ใกล้เข้ามา
คิดแล้วแม่งอยู่ซอยไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้ครับนั่งเล่นกับวัฒนาพาณิชย์เนี่ยทั้งสองอย่างมันแตกต่างสุดสิ้นเชิงเลย
รู้ไหม
อันนึงเป็นผับอันนึงเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ
เออ
ถ้าพูดถึง
มันมีร้านเนื้อตุ๋นร้านเนื้อตุ๋นนั้นมันตุ๋นตุ๋นมากี่ปี
พูดช้าๆหน่อยพูดช้าๆหน่อย
สมัยนั้นมันมีไอ้ร้านนั้นอยู่ไหมที่เป็นก๋วยเตี๋ยวไอ้โฟยำอ่ะ
อ่ะลุงเฉือนน้องไก่ใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วไม่มี
ไอ้ไม่ใช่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 
ใกล้ๆกัน
แล้ว
มาตรง
แล้วแบบ
ไม่ถูกหรอก
อันนี้รอบรอบอะไร
ไม่ถูกหรอก
รอบสุดท้าย
ไม่มีทางถูกเลย
รอบ
ถูก
เอาเชิญครับ
สุดท้ายโอกาสสุดท้ายครับแล้วก็หนึ่ง
อ่ะมา
สองสาม
ไดเว่น
เนื้อตุ๋น
เอ๊
อะไรนะ
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
ไอ้สัตว์แล้วกูคิดในแว่นไปแล้วแต่กูคิดว่ามึงคงลืมไปแล้ว
เอ้า โอ้โห
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมเราถึงรู้จักย่านเอกมัยดีขนาดนี้เพราะอะไร
คือ small room นะฮะอยู่เอกมัยซอยสิบ
ครับผม
อ่า
วายวาย
เราก็
ห้าสิบ อยู่เอกมัยซอยยี่สิบเอ็ด
สสมัยก่อนสมัยก่อน
เราอยู่พักอาศัยอยู่ที่นี่เราเป็นเซียนเอกมัยและ
อ่า
อืม
อ่า
ปรีดีซอยขนานกันเพราะฉะนั้นทุกอย่าง
ครับ
อ่า
ทุก detail เรารู้หมดเสียดายไม่ถูกครับ
ครับผม
ก็สรุปคะแนนกันเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ทุกคนมีสองคะแนนยกเว้นคุณดิม
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะดิม
กูเจอเนื้อคู่ที่ดี
ไอ้แล้วเหลืออีกหลายตาอย่างนี้สิวขนาดนี้ทำยังไงครับคุณตรง
เอ้ยเข้าลูกค้าด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับผมทำยังไงดีฮะ
ถึงจะโดนทำโทษมีสิวก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามี Effaclar Duo Plus M สูตรใหม่จาก La Roche-Posay นี่นะฮะเนื้อดีขึ้นสิวแห้งไวขึ้นนะฮะแล้วเขามีไฟโลไบโอมาด้วยนะครับผมช่วยจัดการปัญหาสิวได้อย่างตรงจุดนะครับสูตรเก่าว่าดีแล้วนะฮะสูตรใหม่คือปังกว่าเดิม
ปังกว่าเดิมเยอะ
ครับผมจัดการปัญหาสิวเร็วพิสูจน์ได้ในแปดชั่วโมงนะใช้ต่อเนื่องเป็นประจำจะเห็นได้เลยว่าสิวหายหมดเลย โอเคคู่ต่อไปนะคุณจั๊มคุณเดม
คู่ต่อไป
รอดูคู่นี้
อัจฉริยะ
แล้ว
ครับ
ฮะหนึ่งสองสามเปิดครับ
มึงเลือกคำอะไรมา
ดิวเกือบแก้ว
อะไรวะเนี่ย
จับเวลาครับ
เฮ้ยเอาเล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 ย
เอาเลยนะ เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ถามจำถามจำก่อน
จำไม่ จำเอาไง
ใจเย็น
จำเอายัง
เอาเลยได้แล้วได้แล้ว
มันได้หลายอย่างนะ
เพราะว่าดิมเวลาเวลาดิมไปไหนอะบนเวทีมันก็ยังกินเว้ยมันยังใช้
เออ ลงมาเออ
ใช่
ไม่ต้อง
แก้ว
ใช่ใช่
มีแก้วงั้นคอนเสิร์ต
ใช่
มันมีหลายแก้ว
มันจะมีแล้วมันมันลินหลายอย่างด้วยผสมกัน
คอนเสิร์ต
แก้วอะ
ดนตรี
มันมีหลายวัน
มันมีหลายแก้ว
อ่ะลองดูกูว่าได้
มา
หนึ่ง สองสาม
ลีเจนซี่กินอะไรวันนี้
รีเจนซี่
อ่า
แก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้
แก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้
โอ้ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
เห็นเขากินอีกตั้งเยอะแยะตั้งหลายอย่าง
ไม่เราไม่ได้กินหลายอย่างธรรมดานะเขากินหลายที่ด้วย
มึงอย่าไกด์มัน คนดูเขาถามว่ามึงโกง
เฮียกันดีวะ
ทำไมมึงโกงแล้วโกงอีกยังไม่
แก้วไปอยากกินเลยวันนี้
คือศูนย์แต้มหมดเลย
รีเจนซี่
คือต้องโกงแล้วกูชนะมึงค่อยว่ากูไงกูโกงกูยังศูนย์แต้มอยู่นี่ไง
ถ้าปล่อยมันคิดอิสระมันถูก
โอ้ตาย
กูเลือกละ
พี่จำเริ่มแล้วพี่ดิมพร้อมไหมครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
Pop in the box
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม
แก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้กินรีเจนซี่ที่ Pop in the Box เป็นภาพที่คุ้นเคย
ทำไมเขาไป Pop in the Box แล้วมึงไม่ไป By Fifty
แล้วทำไมมึงไม่ไปสมอลรูมกับกูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัฒนามึงก็กินกับกูตลอดคุณจำและคุณดิมได้ไปคนละสองคะแนน
รอบต่อไปครับ
เป็นใครครับ
กับพี่เอี่ยวครับ
อ้าว
หนึ่งสองสามไปครับ
เหล้า
เหล้ากันเด็ก
เด็กกับเหล้าอาจจะหมายถึงว่ากฎหมายหรือเปล่าห้ามดื่มสุรา
สิบแปดบวก
สิบแปดบวก
ยี่สิบอะไรก็ไม่ว่ากันไป
หรือว่าแบบในอดีตแบบสมัยก่อนที่เขายังโสดกันแบบไปกินเหล้ากับเด็กที่ไหนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้ ได้
คุณเล่าคุณเอี่ยวพร้อมจะตอบแล้วครับ
ครับผม
มองที่กล้องครับสามสองหนึ่งตอบครับ
เอี่ยว
อะไรนะ
เอี่ยวกับเด็กดิ้ง
โอ้โหผมเฮ้ยใช่ไหมรอบหน้าน่าสนใจมากครับ
เอี่ยว
รอบหน้า
กับเด็กดริงเชี่ย
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ตามท่องโจทย์นี้ไว้
ไม่ใช่กูอธิบายก่อนอธิบายก่อนเล่าหมายถึงว่าอ่าผมก็
ทำไมถึง
มีการกินเหล้าแล้วผมมันมีลูกผมไม่ได้มีความหมายบอกว่าเป็นเด็กแบบเด็กเด็กดิ้งแบบคุณ
คิดเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่งั้นไม่จะตอบวิศวะเหรอรอบแรกอ่ะ
อ่ะคิดไม่เยอะอะไรนะเด็กดิ้งกับ
เอี่ยว
อันนี้คนคิดมากเลยอ่ะ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ
พร้อมแล้วครับ
ผมว่าผมมี
สามสองหนึ่ง
เบียร์
ผับ
เออผมจะคาราโอเกะหรือว่าอะไรเงี้ย
เบียร์กับผับใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
คือต้องบอกว่าผมรักเพื่อนผมเลยลากออกไปก่อนไปหวังรอบสาม
อ่ะ
จับเวลาใหม่ครับคำว่าเบียร์กับผักนะครับ
อ่ะ
เบียร์กับผับเนี่ยมันก็แปลได้หลายอย่างบับบับว่าเพลียหรือเปล่า
แบบว่าเพลีย
บับเพลียเบียร์
เคบับเคบับเอ้ย
ก็แบบแบบเพลีย
แล้วเคบับเจอที่ไหนบ่อยนานาแล้วเสร็จปุ๊บเราเที่ยว
เคบับใช่ไหม
แล้วก็นอนที่นานาเคบับ
เอาอะไรไหม
อ่ะ
เออไม่น่าจะเข้าหรอก
เออไปไปเลย
หนึ่งสองสาม
คอนเสิร์ต
คุณมีคอนเสิร์ตในใจเหมือนกันเหรอ
แต่ไม่คิดว่า
เบียร์กับเบียร์กับผับเดี๋ยวคอนเสิร์ตมันก็ยากอยู่นะอ๋อหมายถึงว่าคอนเสิร์ตอีเวนต์
ใช่ผมก็เลยไปทางเมากันอย่างเงี้ย
นิดเดียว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 อ่ะเติมสิวนะครับทุกคน
สิวซาได้ศูนย์
ไอ้เหี้ ยกูอยากได้คะแนนกูขอโทษรัฐมึงอยากทำอะไรกูอ่ะ
สิวหัวช้างไหมล่ะ
คู่ต่อไปครับเป็นใครครับ
เป็นพี่จั๊มกับพี่ตองครับผม
เอาแล้วภาคลิทึม
เอาล่ะ
ผมชอบคู่นี้
มองกล้องนี่ฮะ
มองไปที่กล้องเนาะ
มองไปที่กล้องครับ
ผมบอกเลยนะ
สองสามถูกไปครับ
เกม
นก
อาจจะเป็นเรื่องที่
เอาเรื่อง
นกกับเกมเนี่ยคุณว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม
เวลาครับ สามคะแนนที่สามสามคะแนน
กูว่าหนักกว่ากูกับเด็กดิ้งอีกอะ
นกมันไม่ใช่ชื่อคน มันเป็นสัตว์
โทษทีเมื่อกี้คุณกำลังหมายความว่าไงมันเป็นสัตว์คืออะไร
ใช้คำว่ามันด้วยนะ
อันนี้คุณเป็นมือกีตาร์หรือเป็นเครื่องปั่นครับเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเป็นนกแฟนพี่ตรงเนี่ย
ใช่
เกมเนี่ยไม่รู้ว่าเข้า
มันชี้อย่าชี้นะ
แต่ผมเห็นนะพี่ตรงเขาแอบเล่นเกมหน้าบ้าน
มีหลายเกมที่เขาชอบเล่น หรือว่าแบบว่าเฮ้ยไปเกมเรื่องอะไร
หมดเวลายังมึงเลือกคำนี้ทำไมวะ
ผมเลือกคำละ
ตอบ save ได้ก่อนพี่ตอบได้ save ได้ก่อนมาหนึ่งสองสาม
Angry Bird
นิดเดียว
รอบต่อไปครับคินกับ Angry Bird ครับ
คุณมีปัญหาอะไรกับ Angry Bird หรือเปล่า
พยายามนึกเกมที่มันเป็นตัวนกไง
หรือว่าแบบว่าคินเจอแบบแม่นกโกรธเวลากินข้าวไม่แบบ
อ๋อเป็น Angry Bird
อ่ะผมเลือกค
ไม่ตรงกูแน่นอน
มีเดียมคือจะเป็นคำว่า สาม สอง หนึ่ง
ำตรง Tattoo Colour
ตรงกันถูกก็เลิกกับเล่น
เข้าแล้ว
อุ้ย
ลองแล้ว
เอาลองแล้ว
ถูกก็คือมึงเซอร์แล้ว
ก็จริง จะไม่ถูกก็ก็เซอร์แล้วอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
น้อง ไอ้เฮียคุณน่าจะตอบผิดว่ะเฮียนี่หน้าใสเลย คุณตรงคุณจำคนละหนึ่งคะแนน
มีคนนี้อยู่มีคนนี้อยู่
แต่โอ
ต่อไปเนี่ยใครครับ
พี่ดิมกับพี่รัก
อ้าวตัวฟอนต์แมน
รอบแรกเราจัดไปเลย
โอเคครับ คุณรัฐคุณดิมคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ โชว์คำของคุณออกมานะฮะสามสองหนึ่ง
โชว์
อะไรวะบำรุง
มัน
มัน
โอ้โห
แล้วจับเวลาครับ
ก็กลางๆยากอยู่นะ
บำรุง บำรุงมันก็หมายถึงปุ๋ยไงเพราะต้นมันต้นมันก็ต้องใส่ปุ๋ยมาเพื่อบำรุงบำรุงความมัน
เออ
อ้าว Tattoo Colour
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต Tattoo Colour
กลางข้างห้าไง
อ้าวมีให้ชมแล้วนะฮะที่ YouTube Small Room
มึงพูดเก่งกันจังวะ
ก็ดีก็ดีชอบชอบชอบที่ว่าเออบำรุงมันแล้วใช้ปุ๋ยก็ดีมันมีหลายอย่างที่บำรุงได้แหละ
อ่ะได้แน่
นั่นแหละ
หมดเวลาแล้วครับ
คุณพร้อมยังหมดเวลาแล้ว
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่ง
น้ำ
ปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอ
ใช่
น้ำกับปุ๋ยใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำระพีพัฒน์หรือว่าคุณปุ๋ย
ปุ๋ยพรทิพย์
ปุ๋ยพรทิพย์
เอาเลย
ก็คือดารานักแสดง
น้ำปุ๋ย
นักแสดง
ก็ขาดอยู่อย่างเดียวละมั้ง
เอามา
หรือว่าปีที่เขาเกิด
พร้อมไหม
สองสาม
ดิน
ดินกับต้นไม้มันเกี่ยวข้อง
ใกล้เคียงมากอะนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง อันนี้ ดินกับต้นไม้มันขาดพวก
อันนี้นะเมื่อกี้
มันต้องมีแมลงเลย
ดินน้ำลมไฟน้ำลมไฟมีสามอันเนี่ยให้มันเลือกกันเอง
น้ำพูดไปแล้วไง
อ๋อเหลือลมกับไฟ
ลมกับไฟต้นไม้กับดินมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะ ถ้าอยากได้คะแนนอ่ะ
มันจะเกิดขึ้นมาได้คือต้องมีคนต้องมีคนปลูก
คนปลูกมีเกษตรกร
ใช่
หนึ่งนาทีนะครับหมดเวลา
ต้นไม้กับดิน
อ๋อ
ออกมาเป็นคำหนึ่งสองสาม
กระถาง
บัวอะไรนี่บัวอะไรนะ
ปลูก
ปลูก
กระถาง
นึกว่าจะตอบราก
เรียกว่าตอบหลัก
ต้นไม้กับดินต้นไม้ดินก็รากไง
มันพลาดตรงไหนวะไม่พลาดไหนหรอกมันไม่ connect
มันพลาดตรงที่เป็นเมืองรัฐจริง
จริงเหรอ
ใช่
เอาครับต่อไปนะฮะเมื่อกี้เราได้เห็นแล้วนะครับคู่ของผมไม่ได้ไปแล้วแล้วก็จะมีคู่ของคุณตรงคุณจ้ำที่เป็น Rhythm Section ยุคปัจจุบัน
โอ จี อันนี้เป็นนีโอหรือจึ้ม
นี่เป็นยุคแห่งอนาคตนะฮะ
ผมอยากให้จำได้คะแนนนะครับแต่ว่าผมผมเลือกคำแบบเอาเอามันประมาณนึงอยู่
อ่า
มา
ห้า
สี่สามสอง
มาครับ
ยุง
ยุงกับเปรต
ยุงนี่ชื่อเพลงของลิศมันทอย
โอ้ยเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
เข้าข้อสามคะแนนเลย
เรียบร้อยว่ะ
ยกเว้นว่ามึงอยากให้จั๊มมีสิว
กูไม่อยาก
เอาเลยไหมอย่าให้ต้องปั่นกันเลย
หรือเปล่านะว่าเพลงยุงเป็นเพลง
ไม่ต้องพูด
เพลงเร็วของลิศมันทอย
พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว
พ
พร้อมอยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้ว
ต้องครับ
สามสองหนึ่ง
เช่นเป็นไทย
ถูกต้อง
ได้สามคะแนนเหรอ
Rhythm Section ว่ะจัม clean ว่ะจัม clean ว่ะ
ก็บอกแล้วว่าอยากให้เอาจริง เพราะลาโรสโพเซเขาก็เอาจริงสุดๆเหมือนกัน ทั้งเรื่องสิวและไมโครไบโอม ล่าสุดออก Effaclar Duo Plus M สูตรใหม่ เน้นไปที่การจัดการสมดุลของแบคทีเรีย C. acne ประเภท วัน เอ วัน ซึ่งเขาได้ทำการ research มาแล้วว่า คือโจรร้ายที่ทำให้เกิดสิวตามที่ต่างๆ
อ๋อตัวร้ายเลยเนี่ยวันในวัน
ทาก่อนนอนตอนกลางคืน ตื่นมาแล้วสิวเริ่มแห้ง ผ่านไปแปดชั่วโมง เห็นผลจริงครับ
โอ้
ทุกคนฮะถ้าอยากให้พี่จำพูดเยอะๆแบบนี้นะฮะลูกค้าเข้าเยอะนะฮะ
ไม่แล้วตอนนี้คุณเจ้ายัง keep แบบ stay clean นะฮะ clean sheet มากที่หน้าเขาไม่มีสิวสักเม็ดเลย
ซึ่งไม่ต้องซึ่งก็เท่ากับว่าคะแนนเขานำมากๆ
เออไม่มีสิวแล้วชีวิตเนี้ย
แต่มึงคะแนนน้อยสุดดิมมึงสองคะแนน
ครับ ทำไง
คู่ต่อไป
ต่อไปนะฮะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะเขาเรียกว่าคู่นี้ต้องเก็บไว้สุดท้ายเพราะว่าเขาเป็นอัจฉริยะเพื่อนแท้คุณดิมคุณตรงนะฮะเดี๋ยวมาเจอกัน
หนามากนะแต่ผมก็สามารถผมหยิบขึ้นมาผมคิดว่าเขาผมซิงได้เลย
อ๋อเขาไม่เลือกไม่เลือกเลยเหรอ
สุ่มหมอสุ่ม
กูไหมมึงกูไหม
สุ่มเหรอ
เออสุ่ม
มานี่มานี่มานี่ มา
ไงวันนี้
เอ้ย
พอนะครับ
หนึ่งสองสาม
สะอาดกับแทททู
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าผมว่าเขาได้ว่ะ
สบู่แน่นอน
ผมว่าเขาได้เลยได้แบบเอาผมพูดเลยดีกว่า
มา
ได้วะ
ได้ดิ
ได้เลยได้พูดได้เลยได้เลย
ขอข้อนี้ครับหนึ่งสองสาม
ตองแทททู
นี่ผมพูดด้วยผมยังพูดจ
ไอ้ที่เนี่ยสะอาดเหรอ ห้องสุดสุดตีนโคตรสะอาดมึงไปย้อนดูแทบ tctv ไอ้เนี่ยตัวสะอาด
ำไม่แต่ภาพลักษณ์มันดูสะอาด
เออบอกแบบนั้นภาพลักษณ์ดูสะอาด
เอาไม่เป็นไรตรงกับจ้าก็ได้ไม่เป็นไรยังยังอยู่ในเกมอยู่ มันมีที่เดียวแหละ เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอามา
หนึ่งสองสาม
Tattoo Colour อะไรวะ
Rhythm Section
โคตรเท่เหมือนมึงแกล้งอ่ะ
ของคุณอะไรนะ
Tattoo Colour
เดี๋ยวคุณอะไรนะ
Rhythm Section
ไกลแล้ว ไกลมาอีกแล้วไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลตรงจำพูดไปแล้วใช่ไหมแล้วมันคืออันเนี้ย Rhythm Section กับ Tattoo Colour อยู่ที่ใจมึงจะพูดออกมาหรือเปล่า
ใจไหน ใจไหนอู้ย
อ๋อโอเค
มึงรู้ไหม
โอ้โห
พอเข้าใจอยู่
สมมติว่าเขาถ้าเกิดเขาตอบไม่ถูก เราตอบพร้อมกันไหม
อ่าเออลองดู
โอ้โหตลกมากเลยถ้าพวกมึงไม่เหมือนกัน
นี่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 
มา
มาหนึ่งสองสาม
drum and bass
มาเดี๋ยวภาคเฉลยพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
เดียว อะไรนะ
เดียว
Rhythm Section Tattoo Colour เอียว
แต่ Rhythm Section มันต้องประกอบด้วยเบสกับกลองเลยวะ เอี่ยวคนเดียวมึงเล่นได้เหรอเล่นเบสไปตีกลองไปเหรอ
Rhythm Section ไง
เริ่มเริ่มเริ่มไปๆนะ
และผู้ชนะวันนี้ดูจากหน้าก็รู้ดี คุณจำได้ถูกคัลเลอร์ครับแปดคะแนน
ไอ้ที่นี่มันอ่านใจคนเก่งนะ แล้วไม่โกงแบบดิมด้วยนะแล้วดูหน้าหน้าคนโกงเลย
ไอ้นี่เราก็พยายามจะโกงแล้วโกงอีกจะแพ้อีก
สำหรับผู้แพ้ที่โดนสิวติดบนหน้ามากที่สุด ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผม ว่าหน้าจะสกปรก เพราะวันนี้เรามีผู้สนับสนุนก็คือ Laroche-Posay ได้มอบ Effaclar Duo Plus M สูตรใหม่ โดยสรรพคุณเด็ดของครีมตัวนี้คือ มีประสิทธิภาพในการกำจัดปัญหาสิวได้ใน แปด ชั่วโมงหลังใช้ รักษาปัญหาสิวได้ตรงจุด ด้วยพลังจาก สามโมเลกุลสำหรับการจัดการปัญหาสิวทุกประเภทตั้งแต่ต้นต่อทาก่อนนอนปุ๊บ ตื่นปั๊บ สิวแห้งใครเป็นสิวแต่อยากหน้าใส ให้ Laroche-Posay ช่วยคุณครับผม
ตัวนี้ไม่ได้สิวแห้งก็เสียงแห้งด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ เย่เย่เย่
วันนี้ครับขอบคุณสถานที่นะครับบาร์สคอปพอนะครับเป็นบาร์แบบ ลับๆหน่อยได้ไหมแบบ
บรรยากาศบาร์ลับแต่หาไม่ยาก
สคอฟอร์ครับเอกมัยนะครับติดตามมาได้ครับไทยพิงทาวเวอร์หรือว่าคิงคองเนี่ยเจอเลยใกล้ตรงข้ามบางจากเอกมัยเจอเลยครับ
เอกมัยมีอะไรบ้างนะสนุกสนุกอ่ะ
มี
สมอลรูม
วันนี้ครับลาไปก่อนครับกับเกมของเรา